สวัสดีค่ะเพชรลดา ศิริงามนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายรถ nissan นะคะ ประจำอยู่ที่ nissan KPP สำนักงานใหญ่ของวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือจะเป็น nissan Customer Promise นะคะ ก็คือคำมั่นสัญญาที่เรามีให้ต่อลูกค้า nissan นะคะ ก็คือลูกค้าซื้อรถกับเราไปแล้ว มีความมั่นใจยังไง หรือไว้วางใจยังไง ก็คือในส่วนของข้อ1นะคะ เวลาลูกค้าเอารถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนะคะ จะมีการงานซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่ ทางศูนย์บริการจะมีใบเสนอราคานะคะ แล้วก็ ให้ลูกค้าดูก่อนเพื่ออนุมัติงานซ่อมนะคะ ทุกครั้งค่ะ แล้วก็ค่ะในส่วนของข้อที่2นะคะก็จะเป็นการรับประกันอะไหล่นะคะ ลูกค้ามีการเปลี่ยนอะไหล่หรือซื้ออะไหล่เพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการรับประกันนะคะที่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรค่ะ ค่ะในส่วนของต่อจากหัวข้อที่2นะคะ เช่น เราไม่สามารถสั่งอะไหล่ได้ หรือไม่มีอะไหล่ในสต็อกนะคะ ก็คือเราจะมีรถใช้งานให้ลูกค้านะคะ กรณีที่ลูกค้าจอดซ่อมนานเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสบายใจได้ค่ะ ในหัวข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้บริการของเราจะมีรับประกันรถ 3 ปี 100,000 กิโลนะคะ ก็สามารถเรียกใช้บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงไปช่วยเหลือได้นะคะ ก็คือกรณีฉุกเฉินรถสตาร์ทไม่ติดหรือน้ำมันหมด ตัวนี้สามารถเรียกบริการนี้ไปช่วยได้นะคะ แต่ถ้ากรณีที่รถเราหมดประกัน 3 ปี 100,000 โล แต่ลูกค้านะคะ ยังนำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการตลอดนะคะ ตัวนี้ก็จะต่ออายุให้อีก 6 เดือนนะคะ ที่กล่าวมานะคะ ลูกค้าสามารถไว้วางใจแล้วก็สบายใจได้นะคะ ซื้อรถหรือเอารถเข้าศูนย์บริการกับ nissan ก็คือตัวนี้สบายใจหายห่วงค่ะ ในส่วนของท่านไหนที่สนใจรถ nissan นะคะ สามารถติดต่อที่ 097-1566-492 นะคะ เบอร์ไลน์ก็จะเป็นเพชรลดา _Cooper นะคะ ส่วนเพจก็จะเป็น nissan จัดเต็มนะคะ by เพชรลดาค่ะ